นี่เราอยู่ที่ร้านโอนิกิริแลบ สามารถเลือกหน้าได้ เจ๋งมาก แวบ บรรยากาศดี แวบ ระหว่างรออาหาร แต่ตอนนี้ก็ต้องเบรกไปแค่นี้ก่อน เพราะว่าอาหารมาแล้ว ว้าว น่ากินจัง น่ากินไหมเบฟ <laughs> เศษซาก ของอารยธรรม อร่อยมากครับ แนะนำเลยร้านโอนิกิริแลบป่านกิน เนี่ยแหละไส้อิกุระกับไส้นัตโตะวาซาบิที่รักกินไส้อะไรจ๊ะ
แซลมอนอิกุระ
แซลมอนอิกุระอร่อยไหม แล้วมันความ
เลือก
มันเลือก base ได้ใช่ไหมว่าจะเอาข้าวอะคลุกอะไรป่านเลือกคลุกเกลือแนตตี้เลือก
โชยุ
เอออร่อยอร่อย เราอยู่กันที่ TWF Thai Woodwork Fair จัดที่โรงแรม แล้วก็จัดที่ลานจอดรถของโรงแรมเลย เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง น่าสนใจครับ นี่ดีวอล สามารถทดสอบได้ด้วยนะ ป่านอยากได้เครื่องรีดตัวนั้นจัง นี่อันนี้เป็นบรรดา หินลับมีด ผมถ่ายคอนแทคได้ไหมครับ เอาไปลง YouTube พี่คนนี้นะครับ ใครสนใจ นี่กบใส่ไม้อย่างเท่เลย เป็นกบไทยนะ นี่เขากำลังทดสอบเครื่องไม้เครื่องมือกันอยู่นะครับ นี่มีทำกีตาร์ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกอาชีพของช่างไม้ที่น่าสนใจนะ สรุปไม่ได้อะไรครับ ได้แว่นมาอันหนึ่งลงทะเบียนให้ฟรีมาใช้ดีเลยอันนี้ <laughs> แต่มีอันหนึงน่าสนใจก็คือหน้ากาก ที่ครอบไปแล้วมีที่เป่าลมตรงเอวครับ ก็มีพัดลมเข้าหน้า แล้วก็กันฝุ่นด้วย เพราะว่าพอมีพัดลมแล้วมันก็จะเป่าฝุ่นออก Little Hideout Cafe and Bakery นี่ ดา อยู่แถวตลิ่งชันครับ อยากมานานแล้วพอดี Thai Woodwork Fair เมื่อกี้มันอยู่ใกล้แถวนี้พอดี ไป โอ้ยน่ารักจัง ก็เอาอเมริกาโน่ร้อน
แล้วก็เอา hot อเมริกาโน่ค่ะ มัทฉะคะ hot ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
มัทฉะอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
โอ้โห
เหมือนเป็น seven layer มัทฉะ
สวยจังเลย อันนี้ล่ะ
Rice and Shine
<laughs> เคยจำไม่ได้เลยนะว่ามันคืออะไรแล้วมีใส่อะไรเข้าไปบ้างนะครับ แล้วก็อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้
คานาเล่
ชื่อมันแบบทั้งฝรั่งเศสทั้งภาษาอังกฤษปนกันนะ คานาเล่ใช่ไหมครับอันนี้
คานาเล่
โอ้แล้วบรรยากาศร้านก็ดูดีมากครับ อ่า ป่านชอบกินเค้กนะยี่ห้อโปรดของป่านมียี่ห้อหนึ่งแต่ไม่อยากพูดชื่อนี้ที่นี่แล้วก็หากินเค้กแบบนั้นนะมาหลายที่แล้วแล้วก็ได้ยินเสียงล่ำลือมาว่าที่ Little Hideout เนี่ยมีอะไรแบบนี้ที่ป่านชอบคือนอกจากว่ามันจะอร่อยอะ เบื้องต้นหน้าตามันนะมีความศิลปะสูงมากมัน กระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆแล้วมันพอดีมันดูใส่ใจแล้วเราพอคิดว่าเป็นการทำอาหารนะ แต่ละชิ้นกว่าเขาจะทำขึ้นมาได้อะนึกออกไหมโอเคราคามันก็ไม่ได้ต่ำแต่ป่านก็มองว่า มันเป็นการเสพทั้ง รสชาติแล้วก็เสพทั้ง สายตาก็โอเค ไหนมาดู React Natty ดีกว่า
ใจเย็นๆอย่าเพิ่ง เพราะว่าเราจะต้องเริ่มที่ยูสุ
อ่าอ่าอ่า
ให้เขาตัดเหรอ
ใช่
อุ้ยไม่อยากทำ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวน่ารักเนอะเฮ้ยมีหยดน้ำด้วยนะครับ อ๋อแบบตัดเป็นไอันนี้เหรอเป็น
ตัดเป็นก้อนเมฆ
<laughs> ก้อนก็มีของมันนะ เฮ้ยน่ารักเนอะ มันดูเหมือนของเล่นเลยอะ
ใช่มันเป็นเวเฟอร์ เฮ้ยเขาต้องเอาเวเฟอร์มาด้วย
อ่ะกิน เป็นไงบ้าง
อืม อืม
เกินคาดไหม
อืม ถ่ายให้จริงยูสุ
โอเคอัน
เนี่ยมันมีหลายชั้นนี่น้องไข่ข้างใน
นี่เหรอ
เนี่ยให้มันเป็นเหมือนเยลลี่
อ๋อน้องเขาซ่อนอยู่
มันก็มีครีมครีมแล้วก็มีแป้งเค้กแล้วก็มี
อ๋อมันมี texture หลายแบบใช่ไหม มาป่านเอง
ใจเย็นๆนะ
เชี่ย หืมน้ำตาจะไหลมีอยู่จริง มัน ความรู้สึกแรกคือมันเหมือนแบบน้ำมันไหลเข้าไปอะรึบ มันก็แบบเหมือนการ์ตูนเลยอะจนแตกค่าแล้วก็ เออได้อารมณ์ซันชายจริงๆว่ะ อร่อยจังเลยอ่ะอร่อยจังเลยอ่ะ ขออีกคำไม่ชัวร์โฟกไวแบบเวอร์ไปเปล่า
มาแล้วค่ะ
Perfect ก็นอกจากความอร่อยอะความรู้สึกที่ได้อะมันคือความสดชื่น มันคือ feel summer feel ก้อนเมฆเบาๆจริงๆ เฮ้ย ซื้อชิ้นดีไหม แน่แล้วก็ ของหวานก็จะขาดของขมไม่ได้ครับ คู่กับกาแฟ อืม อ่ะ พูดกันตามตรงอะกาแฟเฉยๆ แต่ พอมันบวกกับของอันนี้ก็ perfect มากแล้วครับ
อุ้ยข้างล่างมันเป็นแข็งๆแล้วนะ
เฮ้ย
อุ้ยอยากให้ดูข้างในอ่ะ
เฮ้ย
เขาบอกว่ามันเป็น seven layer
เฮ้ย
เออ ข้างในด้านนี้
ไป ไหนน้อง
ไม่ใช่เหรอทั้งหมดเจ็ดชั้น
เจ็ดชั้นเจ็ดแบบ
เฮ้ย
ไป
อืม อืม
ปล่อยเปล่า
ชาเขียว
โอ้โหเบมลิ้นเขียวเลยอะฟันเขียวเลย
ชาเขียวตะโกน
เบมเหมือน The Hulk อยู่ในปากเลยอะ
อืมอร่อย
ไหนเขาเอง
จริงใจเลย
<laughs> จริงเหรอเขาไม่มีวัฒนธรรมเหรอ จะเอาซ่อมจิ้มเลยอะ เอามามามา อือหือ
ชาเขียวอ่ะ
อือหือ <coughs> คือการออกแบบ อร่อยอร่อยอร่อยมาก การออกแบบขนมเค้กอ่ะเขา ป่านไม่แน่ใจนะว่าเขาใส่ใจหรือเปล่าอ่ะแต่ว่าแต่ละ
ชั้น
วัตถุดิบอะแต่ละ layer อะมันมีรสสัมผัสที่ต่างกัน บางอันมันต้องการให้แบบมันหายไปเร็วบางอันต้องการให้ติดเพดานปากบางอันต้องการให้ติดลิ้นติดฟันอะไรเงี้ยแล้วพอมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นรวมกันนะ มันสนุกมาก เออโดยเฉพาะไอ้ชาเขียวเนี่ยนะมันมีอันหนึบอันร่วน อันกรอบ แล้วทุกอย่างมันพอดีหมดแล้ว ทุกอย่างมันเริ่มขึ้นพอๆกันมันค่อยๆมาค่อยๆมาแล้วมันตอนจบอ่ะมันจบพร้อมกันนี่คือความยากที่สุดอย่างหนึ่งที่ป่านเดานะว่าคนสำหรับคนทำเค้กอ่ะคือสัดส่วนที่เหมาะสมให้มันจบพร้อมกันเนี่ยยากมาก แล้วก็คืออันนี้คือตัวชี้วัดที่ป่านใช้เวลาถ้าเค้กร้านไหนดีอ่ะ เวลากินเข้าไป หนึ่งคำอ่ะ ไม่ว่าจะคำใหญ่คำเล็กอ่ะ รสชาติมันจะต้องจบพร้อมกัน จบวันนี้แล้วป่านได้ของมาเต็มเลย นี่ คือหลังจากที่เจอพี่เป็กเมื่อวานนะครับ จึงได้รู้สึกว่าตัวเองนั้นขี้เกียจเหลือเกิน <laughs> นึกว่าตัวเองเป็นคนขยันนะ ความรู้สึกนี้มักจะเกิดขึ้นทุกครั้งเวลาที่เจอศิลปินที่เป็นต้นแบบของเราตั้งแต่ครูปานและยิ่งมาเจอพี่เป็กเนี่ย ป่านอะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนทำงานเยอะนะซึ่งจริงๆก็เยอะแหละในความหมายปกติอะ แต่เวลาเจอคน เหล่านี้ทำให้รู้สึกว่าความขยันของเรานั้น จิ๋วหวิวมากนะครับถ้าพูดกันตรงๆอ่ะป่านว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนบ้าแบบนึงเลยแหละ <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นความบ้าที่ดีแล้วก็เป็นในแบบที่คนในอุดมคติของป่าน นั่นก็คือคนที่รักศิลปะจนสุดหัวใจ เช่นกันนะครับ ก็จึง ไปหาอุปกรณ์มาเพิ่ม กระดาษนู่นนี่นั่นซึ่งสามเล่มนี้เป็นกระดาษสีน้ำนะครับก็ผิวมันแตกต่างกันนะก็เดี๋ยวจะมาลองให้ดูวันหลัง โดยปกติป่านเป็นคนชอบวาดกระดาษผิวหยาบ สีเหลืองนะครับยี่ห้อนี้ แล้วก็สี เขียว ก็คือไม่เคยใช้แหละเป็นแบบเรียบ แล้วก็สีแดงเป็นกึ่งเรียบกึ่งหยาบ แล้วก็อันนี้เป็นกระดาษสี เอาไว้ใช้กับพวกสีพาสเทลสีชอล์กน้ำมันหรือว่า drawing นะครับสีแห้งต่างๆแล้วก็กระดาษสเก็ตเบตเตเล็ต ที่เป็นห่วงๆแบบนี้ก็อันนี้ก็จะเอาไว้สเก็ตแล้วก็ light wash ด้วยสีน้ำนิดหน่อย เพราะการที่เรามี surface หลายๆแบบแบบนี้ ป่านก็ได้ไอเดียมาจากพี่เป๊กและครูปานนั่นแหละก็เห็นว่าเขาไม่ได้จำกัดเทคนิคตัวเองในพื้นผิวใดพื้นผิวหนึ่ง และป่านเองเนี่ยยิ่งทำงานมาสักพักครับพอเราใช้วัสดุหรืออุปกรณ์ที่ต่างออกไปอ่ะ มันก็เป็นการเรียนรู้ไปด้วยในตัว ก็แล้วก็เป็นการหลีกหนีความเคยชินด้วยซึ่งการที่เราไม่ทำอะไรในแบบจำเจอ่ะมันส่งผลทำให้เราเกิดไอเดียสร้างสรรค์เยอะแล้วทั้งครูปานและพี่เป๊กเนี่ย ป่านถือว่าเป็นสายของคนสร้างสรรค์รูปแบบงานเขาอาจจะดูง่ายๆก็จริงแต่ถ้าเราพิจารณาดีๆมันมีการดีไซน์ โดยเฉพาะ ทั้งสองคนเนี่ยมีความคล้ายกันตรงที่ ไอเดียของเขาเนี่ยเกิดจากประสบการณ์ ประสบการณ์เนี่ยเกิดจากการช่างสังเกตในการเก็บเกี่ยว material ต่างๆระหว่างทาง ทั้งรูปธรรมในการมองเห็นทั้งไอเดียความคิดที่เกิดขึ้น ล้วนมาจากการช่างสังเกตผ่านประสบการณ์ครับ นั่นแหละจึงเป็นเหตุให้ป่านคิดว่า พฤติกรรมหรือว่ากระบวนการการทำงานที่หลากหลายเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ ที่ทำให้เสริมศักยภาพของความสร้างสรรค์เหล่านั้นแล้วป่านก็เป็น ทำงานสายสร้างสรรค์เช่นกันนะครับจึงต้องเนี่ยแหละหาอาวุธเพิ่มเติม ขอบคุณครูปานกับพี่เป๊กมากครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันว่าเราจะทำอะไรต่อ